สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณแม่เพชรมาทุ่งนาเด้อ มื้อนี้มาทุ่งนา โอ้ย บ่กินดอกน้อยหญ้านี่ วนกันอยู่นี่ล่ะ เทิงช้างเทิง เอาบาดนี้ เทิงช้างเทิงเจ้านิ่มเจ้าหมีละวนกัน โอ้ย หุ่น มื้อนี้มาสองโตเลยค่ะ หาหยังอะล่ะ มันมีกบมีเขียดดอก
นิ่ม นิ่ม
สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ เอา ไปไปแม่เพชรไปหากินหญ้าไป มื้อนี้มาทั้งสองเลยค่ะ นี่ มาหยอกกันอยู่ในป่า <laughs> ตอเฟียง ไอตัวนี้ก็ยืนฟัง แม่เพชรนี่ก็ยืนฟังค้างอึ้งๆ อยู่นี่
ไปหากินหญ้าไปเว้ย เสียอย่างเดียว
ผมไปกินหญ้าไปละ กินหญ้าเร็วๆ สองหนุ่มของเรา เสื้อแดง ไอ้หนุ่มเสื้อแดง
พามาเล่นทุ่งนา
พามาเล่นทุ่งนา
ทุ่งนา พอดีเขาเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่รู้ว่าจะหวงไม่หวงยังไม่ทราบ ขอ
พามาเล่นทุ่งนา พามาเดินเที่ยวป่า
มาสร้างมันระบายความเครียด เดินออกกำลังกาย
เอาเฝ้ากันอยู่หั่นละ
กินหญ้าใช่ไหม จะนั่งซื่อๆ ไปกันนั่งกันไป
ถ้าพ่อควาญไม่เดินก็ไม่มาเด้อแม่เพชรนี่
มาหอม มาหอมเด้อ
เจ้านิ่มกับเจ้าหมีก็โอ้ย บ่ออกหนีเลย เอา เอา ไอตัวหนึ่งคันนี่ยังเนาะ อ้าว เสียขาดเด้อละ หมีเสียจะขาดเด้อนั่น ดีใจ ดีใจ
ล้ม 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 เสือล้มเลยเบิ่ง
คัน คันตีอะละ คันตี
เสือล้ม
เสียงาม ไอตัวนั้นก็ไปพิจารณาอีหยังเนาะบัดนี้ ไปแนมยืนแนมอีหยังเนาะเนี่ย แนมหาผู้สาวติเนาะ
สาวบ้านกินดา
มองหาสาวบ้านกินดา <laughs> ไปแนมหาผู้สาว
มองหาสาวบ้านกินดาไม่รู้ว่าจะออกมาไหมเนาะ
บ่มีดอกอะลาผู้สาวนั่น บ่มี บ่มี
<laughs>
มาพามาเลี้ยงแม่เพชรวันนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศให้แม่เพชร พาแม่เพชรมาเลี้ยง
ทุ่งนาบ้านเรานี่แหละครับ
มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละค่ะ
อ๋อ มาเอาเด้อ ก็จะประมาณนี้นะ ตอฟางก็เกี่ยวนานแล้วเขาไม่กินหรอกครับ ถ้าเกี่ยวสดๆนี้กินแน่นอน
ข้างอย่างนี้ล้าก็กินไปว่าลูก
ดีใจ
ดีใจที่ได้ออกมาติ เอ้ยเอา <laughs> ภูมิใจ <laughs> เอา ตัวนี้ก็ดีใจน้ำคือกันนี่ <laughs> เป็นหยังอะล่ะ เฮ้ยหมี ไปแก้เสื้อให้หน่อยเร็ว
เดือนรุดแล้ว
บอไปแกะออกให้เลย
บ่
เดี๋ยวใส่ให้ใหม่
<laughs> มันนอนกีกจริงๆอยู่เลย
นอนเกียกนอนกิ้งเลย
รุดแล้วนี่กันแม่นว่าตัวเดียวรุดหายนี่
<laughs>
เฮ้ย
เอาหยอกกันแล้ววันนี้เอา
มันคิดแม่นี่แห้งนะคิดต่างมันเนี่ยอันนี้คิดกับเนี่ย ไปกินยาเร็วๆมา เนี่ย เอา
ไปไปไป
เอา เอา เอาหน่อย ต้องตีขอนะครับเพราะว่าวัวควายเยอะ วัว หน้านี้หน้าลมด้วย
งัวก็มีค่ะ งัววัวก็มีอยู่ตามทุ่งนู่น
ไม่กล้าไปเยอะมาก
ย่านงัวเขาตื่นเดี๋ยววิ่งหนีงัวเขาจะขาดไปเดี๋ยวเขาจะด่า เฮ้ย
เมื่อยอะไรนั่น
เหนื่อยอ้วนอ้วน
บังเดี๋ยวเสียขึ้นให้เสียรุด
<laughs> เสียสิรุด <laughs> ใส่เสื้อให้ใหม่ <laughs>
หลวมไม่หลวม ตัวใหญ่แห้งหน่อยหนึ่ง
คุณตัวนั้นก็เอาอีกแล้วคุณ เอา เสื้อขาดเด้อละเสื้อจะขาดเด้อ
ลองมา
มาดูครอบครัวเล็กๆ <laughs> สองหนุ่มช้างหนึ่งเชือกพ่อควัน ครอบครัวเล็กๆเป็นตะมวนตะมวนค่ะ นั่งชมวิวบรรยากาศ ชายทุ่ง
ลูกหนี โอ้ยลูกหนี
บรรยากาศชายทุ่งของเรา
เฮ็ดจังได๋ว่ามันคือยังหักแท้
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราเล็กๆด้วยนะคะ สับกระท้ายกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ช่องของเราก็เล็กๆค่ะ
ไหนดูแม่เพชรจะกินดินแล้วนี่
เป็นคลิปสั้นๆค่ะคุณแม่ค่ะวันนี้พาคุณแม่ของเรามาทุ่งนา <laughs> ครอบครัวเล็กๆสุขสันต์ <laughs> ครอบครัวน้อยๆเป็นตะมวนตะมวนค่ะ
ไอ้ ช้างก็ติดควันม้าก็ติดควัน
มานำกันเลยค่ะมื้อนี้มานำกันเลย แม่เพชรเจ้านิ่มเจ้าหมีมาด้วยกันเลยวันนี้ มาเล่นทุ่งนา โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ยาวไปแล้วไปแล้ว <laughs> นิ่มอย่าไปทำพี่เขา อย่าไปกัดพี่เขานิ่มนิ่ม
พอแล้ว
พอแล้วนิ่ม
เยี่ยม
อย่าไปทำแม่เพชรเขาอ่ะ นิ่ม พอแล้ว นิ่ม
เยี่ยม
หวงพ่อ หวงควานนะนี่
อันนี้มันติกัดอีก
กลัวแม่เพชรทำควัน
ไม่มันเขาหวงควานนี่
ไอ้เจ้านิ่มก็หวงพ่อควาน
แม่เพชรไปยังดอก
แม่เพชรก็หวงพ่อควานเอา
แม่เพชรไปทำอะไรควานดอก
<laughs> เป็นหยังล่ะลูก
มันว่าแต่อัน
นึกว่าพ่อ
แม่นี่
นึกว่าแม่เพชรจะทำพ่อควานก็เลยจะช่วย
ช่วยพ่อควานพอดีทางนี้เข้าใจ ว่าเจ้านิ่มจะทำอะไรอันนี้พ่อควานเหมือนกัน ต่างคนต่างเข้าใจเหมือนกัน ก็เลยเป็นอย่างนี้
ช้างก็ติดพ่อควาน เจ้านิ่มก็ติดพ่อควาน
เรื่องของมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็น
นึกว่าแต่ แม่เพชรจะทำพ่อควานไอ้เจ้านิ่มก็จะไปช่วยเอา
<laughs>
ดูกันไป
เข้าใจตรงกัน
<laughs> มีแต่หวงหมาก็หวง
อันนี้ก็หวงควาน
นี่ก็หวงเจ้าของ แม่เพชรก็หวงควาน
<laughs>
เป็นตะมวนตะมวน จาละวัน ครอบครัวเล็กๆของเรา มีความสุขในตอนยามเย็นค่ะ
บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องหวงบ่ต้องหวง
ไม่ต้องไปทำแม่เพชรนะสงสารแม่เพชรนะแม่เพชรไม่เป็นอะไรหรอก
แม่เพชรหักบ่ควานตัวอะไรอยู่ซื่อ
อะไรอยู่ซื่อเดี๋ยวแม่ควานจะพากลับบ้านเด้อ
ๆอยู่เฉยๆนอนลงนอนลงเด้อ นอนลง อันนี้ก็หวงนั่นนี่แม่เพชรนี่
แม่เพชรนี่ก็หวงพ่อควานเอา ไม่ออกเลยเอา นอนเจียงนอนจริงแล้วมันนี่เอา ไม่ต้องหวงกันลูกไม่ต้องหวงกันไป ค่ะสวัสดีค่ะเป็นคลิปสั้นๆค่ะวันนี้คุณแม่ของเราครอบครัวเล็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศร่มรื่นค่ะ
เออ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราเล็กๆ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราก็มีอาหารออนไลน์ค่ะ เข้ามาเมตตาได้นะคะ เติมคะแนนให้คุณแม่ของเราได้ค่ะ สมทบทุนสร้างบ้านให้คุณแม่ของเรา คุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ไปไป เดี๋ยวแม่ควาญพากลับบ้านไป เออ นอนรออยู่นั่นแหละ นอนรออยู่นั่นแหละ
หวงควรนี่หวงแฮงครับ
เดี๋ยวพากลับบ้าน แม่เพชรแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วลูก ได้กลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว ค่ะ ก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ
ธรรมดาไอ้หญ้าตะกร้านี่มันบ่กินดอก เพราะว่าขี้ช้าง
เขาเอาขี้ช้างมาใส่
เอาเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
กินครับ
ช้างไม่ค่อยจะกิน
ออกกำลังกาย
พาออกมา
เพื่อเขากินครับผมก็เลย
พาออกมาเที่ยวชมทุ่งค่ะ เที่ยวชมทุ่งครอบครัวเล็กๆ ค่ะ
แต่ก็ลงไม่ได้ง่ายๆ ครับ ลงทุ่งนาเขาก็บางเจ้าก็หวง บางเจ้าก็ไม่หวง
ไปกลับบ้านไป กลับบ้านเราไป มา มา มากลับบ้านไป ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ไป
กลับบ้านก็ต้องใส่โซ่แล้ว
ไป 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 เจ้านิ่มกลับบ้านไป มา มากลับบ้านไป เรากลับบ้านกัน มา เออ เมื่อบอกว่ากลับบ้านออกเกี้ยนไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ เดี๋ยว สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ